ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน เปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ จะทำให้มีพันธมิตรที่ดีเข้ามามากมาย การเงิน การลงทุนทำสัญญาโครงการใหญ่จะสำเร็จได้ผลกำไรดี ความรักไปได้ดีมีความก้าวหน้าต่างฝ่ายต่างเปิดใจมากขึ้น สุขภาพระวังปวดฟัน สีนำโชคสีน้ำตาลและสีฟ้า เลขนำโชคเลข 8 และเลข 9 คนเกิดวันอังคาร การงาน เอาชนะคนอื่นมากเกินไปจะทำให้ไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน การเงิน การลงทุนต้องกล้าได้กล้าเสี่ยงถึงจะได้กำไร ความรักคิดแต่จะเอาชนะคนรักอยู่ฝ่ายเดียว คุณต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายบ้าง สุขภาพระวังปวดหัว สีนำโชคสีเหลืองและสีชมพู เลขนำโชคเลข 7 คนเกิดวันพุธ การงาน งานที่กำลังทำกำลังเข้าที่เข้าทางมากขึ้น การเงิน รายได้เข้ามาเป็นที่น่าพอใจควรวางแผนเก็บออมระยะยาว ความรักคบกันมานานถึงเวลาสร้างครอบครัวร่วมกัน สุขภาพระวังกล้ามเนื้ออักเสบ สีนำโชคสีครีมและสีเทา เลขนำโชคเลข 6 และเลข 3 คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานที่รับผิดชอบได้รับคำชื่นชมมากมาย กำลังจะประสบความสำเร็จในไม่ช้า การเงินได้รับผลตอบแทนหรือกำไรจากสิ่งที่ลงทุนไปอย่างคุ้มค่า ความรักความสัมพันธ์เหนียวแน่นต่างฝ่ายต่างรักกันดี สุขภาพระวังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สีนำโชคสีดำและสีทอง เลขนำโชคเลข 9 และเลข 2 คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่ค่อนข้างหนัก แต่จะได้รับผลดีในอนาคตแน่นอน การเงิน การลงทุนต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ หากไม่คุ้มค่าก็อย่าลงทุน ความรัก ความรักจืดจางไม่หวานชื่นเหมือนเมื่อก่อน ต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลาให้กัน สุขภาพระวังปวดข้อปวดเข่า สีนำโชคสีขาว เลขนำโชคเลข 5 และเลข 4 คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้ทำงานโครงการใหญ่แบบไม่คาดฝัน การเงิน นำเงินเก็บออมออกมาลงทุนโครงการใหญ่ได้ผลกำไรคุ้มค่าแน่นอน ความรัก พบรักปุ๊บปั๊บตกลงคบกันอย่างรวดเร็วทันใจ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชคสีเทาและสีเขียว เลขนำโชคเลข 1 และเลข 5 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน เกิดความวุ่นวายในการทำงาน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การเงิน หมดเงินไปกับรายจ่ายจิปาถะ ความรักทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยจนบานปลายใหญ่โต สุขภาพระวังท้องผูก สีนำโชคสีเขียว เลขนำโชคเลข2และเลข6